สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ มาอยู่บน ถนนสุขุมวิทนะครับ หรือทางหลวงหมายเลข3ก็ผ่านโรงพยาบาล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงทางแยก ที่จะไปทางกองทัพเรือสัตหีบ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปที่ถนนหมายเลข 3126 นะครับ เดี๋ยวจะไป ที่หาดน้ำใสนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของชายหาดนะ หาดน้ำใสนี่เขาอยู่ เส้นทางเดียวกับหาดนางลำแล้วก็หาดนางรองนะครับ ถ้าเรามาจากทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับสาย 7 แล้วก็มาออกที่ด่านเขาชีโอนนะครับ แล้วก็ไปต่อ ทางหลวงหมายเลข 331 ก็วิ่งไปนะครับจนถึง แยกสัตหีบนะครับ ก็ด้านซ้ายจะเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าก็วิ่งตรงมาเลยนะ ขับรถไปตามถนน 3126 แล้วก็เลี้ยวด้านซ้ายตรงกรมก่อสร้างและพัฒนาฐานทัพเรือสัตหีบ ก็วิ่งยาวเข้าไปเลยนะครับตรงนั้น สำหรับเพื่อนๆที่มาจากทางพัทยานะครับ ก็พอมาถึงตรงช่วงทางแยก ก่อนถึงโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็เลี้ยวขวา เข้าถนน 3126 ได้เช่นเดียวกันนะครับ พอขับ มาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมาเจอนะครับ เป็นด่านนะครับ เป็นด่านตรงๆนี่เลยล่ะ เราก็บอกเขาเลยนะแต่เขาถามเราบอกว่าเราจะไปเที่ยวหาดน้ำใส เราก็ตรงยาวไปครับ จนมาถึงด่านนะตรงนี้จะมีด่านนะครับ ด้านหน้าเนี่ยอีกประมาณ200 เมตรก็จะเป็นทะเลละ แต่เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปนะครับ เราต้องมาจอดรถตรงด้านซ้ายเนี่ยตรงด่านเนี่ย จอดรถนะครับ แล้วก็มาขึ้น2แถว ราคาคนละ15 บาท ขึ้น2แถวเขาก็ขับมานิดเดียวนะครับ มาส่งเราเนี่ยประมาณ200 เมตรได้นะ มองเห็นเลยนะครับ ป้อมที่ผมผ่านมาเป็นด่านเป็นป้อมตรงนั้นแหละ แล้วรถเขาก็จะวิ่ง รับคนจากที่หาดกลับไปที่ลานจอดรถเหมือนเดิม ก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ คือเขาไม่อนุญาตให้เราเอารถเข้ามาจอดเนี่ย ตอนนี้ผมก็มาถึงหาดน้ำใสแล้ว ก็เป็น ชายหาดนะครับ อยู่ในความรับผิดชอบของ หน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะกองเรือยุทธการกองทัพเรือสัตหีบ ก็จะ มีความอบอุ่นและปลอดภัยในเรื่องการรักษาความปลอดภัย นะครับเพราะอยู่ในค่ายทหารนะ น้ำทะเลเนี่ยเขาก็ว่าใสปิ้งนะทรายก็ขาว ทรายสวยทรายเม็ดละเอียด ก่อนจะไปทางด้านริมทะเลนะครับก็มาดูรอบๆก่อนนะก็เป็นชายหาดที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับแต่ว่า บรรยากาศก็สบายๆนะ ในอย่างที่เห็นเนี่ยผมไปตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณสัก บ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงกำลังดีเลยนะ มาถึงเวลานี้กำลังดีครับ ผมไปนี่ก็เป็นวันธรรมดา ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนก็น่าจะเยอะนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวยังไงเดินสำรวจนะเดี๋ยวผมเดินไป ทางด้านซ้ายนี่เลยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูรอบๆเลยนะว่า บรรยากาศเป็นอย่างไรนะ วิดีโอของผมชุดนี้นะของ VNP มีเรื่องเล่าเนี่ยก็อาจจะมีความสนใจนะครับเพราะว่าสัตหีบนี่ก็ไม่ไกลจากพัทยาเท่าไหร่ หลายๆท่านนิยมที่จะมาเที่ยวชายทะเลแถวๆสัตหีบ ไม่ว่าจะเป็นหาดนางลำนางรองนะครับผมก็รีวิวไปแล้วนะ แล้วก็จะ นำเสนอนะครับในเรื่อง การท่องเที่ยวริมชายทะเล เพราะว่าเป็นการ ช่วยกระตุ้นนะครับ เศรษฐกิจที่มันซบเซานะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้า ริมชายหาดนี่ก็ลำบากมากๆนะหลายๆที่เนี่ยผมเห็นเนี่ยบางที เตียงผ้าใบเยอะเลยนะ แต่ว่า ผู้มานั่งนะมานั่งทานอะไรพวกนี้นะบางทีมีโต๊ะเดียว ก็ ต้องทนนะฮะไม่รู้จะทำยังไงนะ บริเวณนี้ก็เป็นในส่วนของที่พักนะครับจะมีป้ายอยู่นะ เรา ไม่ได้พักตรงนี้เรา ไม่ควรเข้าไปนะครับไม่ควรเข้าไปเพราะว่าเขาจะเป็นที่ของ คนที่มาพักนะครับเพราะจะมีบ้านพักไง ถ้าเรามาค้างคืนเนี่ย หรือเรามาพักที่นี่นะครับเราก็ สามารถที่จะเข้าไปจุดนี้ได้ นะครับเขาเขียนไว้ว่าพื้นที่ของ ลูกค้าที่มาพัก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเห็นไหมฮะ น้ำทะเลสวยใสไหม นะสวยใสเป็นประกายนะครับเมื่อมีแสง อาทิตย์ส่อง มากระทบ ตรงนี้แหละครับก็คือ หาดน้ำใส ก็มาดูกันด้านนะครับริมชายหาดนะตรงนี้ก็ริมทะเลเลยดีกว่า นะครับก็มีประชาชนทั่วไปนะก็มาเล่นน้ำเขาจะมากันเป็นชุดๆนะบางทีก็มีมาแล้วก็กลับไปเพราะว่า จะมีรถสองแถว นะครับค่าโดยสารที่เข้ามาเนี่ยคนละ15 บาทนะ ครับคนละ15 บาทเท่านั้น ตรงนี้จะปูตัวเล็กๆนะปูตัวเล็กๆมันก็จะมาขุดขุดขุด นะครับทำให้ เนี่ยเป็นขุยๆขึ้นมาเนี่ยมันก็เก่งนะความพยายามมันสูงนะเวลาน้ำทะเลขึ้นมามันก็ ย้ายตัวมันออกไป มันไม่รู้อยู่ยังไงนะครับพอน้ำลงเนี่ยมันก็มาขุดอีกแล้ว น้ำทะเลใสสะอาดนะครับก็ เหมาะนะเห็นแล้วก็อยากลงน้ำนะครับ อากาศร้อนๆนี่นะ ลงน้ำทะเล สีมองดูเขียว น้ำใสนะถ้าที่ผมมองเนี่ยใสครับน้ำใสสมชื่อหาดน้ำใส นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับด้าน ในส่วนของด้านขวานะ แล้วตรงด้านหน้าตรงนู้นไปนะครับเลยต้นสนไปก็เป็นที่ส่วนบุคคลนะ ในส่วนริมหาดเนี่ยจะเห็นว่าไม่ยาวมาก นี่ถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะครับ บรรยากาศของ ชายหาด ทรายนุ่มนะฮะทรายนี่ ละเอียด ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับมากันเป็นช่วงๆผม มาก่อนนะผมก็ เห็นนะครับมีมากันเรื่อยๆนะบางทีก็มากัน10 คนบ้างนะครับที่มาจากรถ2แถวนะ10 คนบ้าง5 คนบ้าง มาก็มา ถ่ายรูปนะครับหรือเดินลงไปริมทะเล ด้านบนก็มีที่นั่งบ้างนะก็มีชิงช้า วิวถ่ายรูปสวยๆ ก็มีอยู่หลายมุมนะ ก็สำหรับวันนี้ผมมีนางแบบเลยนะเดี๋ยวผมจัดพิเศษให้กับ FC ของผมเลย นี่นางแบบผม จะเป็นเงือกสาวเจ้าเสน่ห์
โก้นะโก้
ก่อนนะ เอาเป็นแบบพอเป็นพิธีนะครับเดี๋ยวช่องนี้มีผู้สูงอายุเยอะนะเดี๋ยวจะเป็นลมนะ เอาพอแค่นี้แล้วกัน พอเริ่มเย็นนะครับผู้คนก็เริ่มจะ เยอะนะครับเริ่มเยอะขึ้น แต่ก็คงจะไม่จนอยู่ถึงค่ำนะครับเพราะว่า ก็เป็นเวลาของเขานะอาจจะช่วงประมาณสัก6 โมง ก็จะ เริ่มปิดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยก็ ไว้ใจได้นะครับอยู่ในค่ายทหารแน่นอนนะ ความกังวลในเรื่องโจรผู้ร้ายนี่ก็ตัดลงไปเพราะเขามียามรักษาการนะครับเข้าออกนี่ตรวจตาอย่างดีก็นำมาฝากกันนะครับหาดน้ำใส อำเภอสัตหีบขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ